ไปย่างตลาดเขาเจ้าเว้าพื้นข่อยว่า อันนางนางว่าซั่นนั่นบ่แฟนใหม่อันแพรวพราวว่าซั่นไผล่ะแฟนใหม่กูบัดอีนี่ติ
โอ้ย สิมาฟุ้งมาแฟนหยังคะ เพื่อนสาวจ้า สิมาแฟนหยังค่ะ
<laughs> แล้วเบิ่งแตกสาวกว่ากูอีก
เบิ่งโบกหน้าก่อนค่ะ หน้าคือแบะนี่แพรวพราวไว้สิมัก
เขาว่า
พักค่ะพักพักพัก
เขาว่าอีต้องเป็นผัวใหม่ข่อยพะนะ
เออจังเลยจังเมื่อว่าฉันเป็น
ย่างตลาดเลิงนี่เด้เลิงบ้านเจ้าของนี่เด้
ฉันออกที่สวย ฉันออกที่สวย
เมื่อเพิ่นถามผู้ใดก็ว่า
มื้อนั้นไอ้ลงเครื่องมาคือการมื้ออยู่อุบลนั่น มื้อนั้นนั่นข่อยบ่สำบายเนาะอันไอขึ้นเครื่องกับญาตินั่นเขาไล่ลงก็เลยเอาผ้าปิดดังปิดเอย ลงมาหอดทั้งหน้ามาถ่าให้โนซีไปหับ ไอ้เลยมีแฟนคลับมาละกลุ่มมันมนุษย์ป้า ห้าหกคน เพิ่นเลยทักแพรวพราวบอนะก็ว่าจ้า มียายหนึ่งอุ้มหมาข่อยก็ปิดหน้าก็พากันย่างมาประตูหนึ่งบอก มาถ่ารถ เรายานเราบ่เสียหลายเราอุ้มหมา ย่างมาเบิง
สองมือ
เราอยากซองเบิงเราย่านเราอั่น เราก็สิคิดว่าเป็นนั่นผัวแพรวพราวล่ะ
คิดว่าเป็นผัวใหม่
ว่าสิจ่าให้หมาเราเตือนอยู่อย่างนั้นนั่นโดดจากมือเราแลนหนี
<laughs>
พักค่ะ
เออ อันนี้เพื่อนสาวค่ะ แตกสาวกว่ากูอีกค่ะ
เพื่อนสาวตำอีตำพ่อ
ข่อยยังแม่นกว่ามันอีก เบิ่งอ้ายแฮงแม่นพี่น่ะอ้ายแฮงแม่น
<coughs> แม่นเฮ็ดหยังก็บ่เป็นพุ่นหันไปพุ่นหาทาส
<laughs> หาดีๆเลยหาตรงเลย ไป เจอกันน้องแขม พี่น้องข่อยขับรถเองมื้อนี้
เพราะว่าเลขาขับบ่เป็น
เพราะว่า ข่อยสิกลับมานอนนำลูก
เพราะว่าฉันขับบ่เป็น
ไม่ค่ะแม่นครับเป็นกูก็บ่กล้าขี่นะมึงค่ะ
สิพาจวดนี่แหละเนาะ
อัน สิไปขับรถไปขับรถป้าแจ๋วไปรถอันฟอร์จูเนอร์ป้าแจ๋วเสร็จงานแล้วก็สิกลับมานอนนำลูก เพราะว่า อยากนอนนำลูก เหตุผลก็คืออยากอยู่กับลูก อยากนอนนำลูก
แม่นค่ะ
อันซุ่มว่าอันเพิ่งจะมาอยากอยู่กับลูกเหรอ ค่ะ เบิ่งไทม์ไลน์นะจ้าฉันก็อยู่กับลูกตลอดนั่นแหละอย่าสิมาอยากแขวะอยากกัดอยากแซะ
แซ่ดีดีดอก ปากวานบ่เสือกบ่เสือกรู้ดีก็มูอยู่เฮียน กูละอู
ฉันน่ะเลี้ยงลูก
พักในเด้อค่ะพักในเด้อ
คอยน่ะเลี้ยงลูกมาตลอดล่ะ ถ่ายคลิปก็ลูกตลอดไลฟ์สดกับลูกตลอด
ไปเลย
ว่างก็มาหาลูกตลอด
ไปเลยจ้าบึง
บ่ได้เฮ็ดแค่ตอนมีด่ามาค่ะ อันนี้คือแม่ค่ะ แม่ยังไงก็คือแม่ค่ะ
พวกบ่รู้อย่าเว้ามากค่ะ พักค่ะ พักปาก พักความคิด พักสมอง พักทุกอย่างค่ะ
ไปดูแลลูกผัวของคุณที่บ้าน
รู้จักไปดูแลลูกผัวเนี่ยเด้อ ปากวันด่าเขาว่าไปมักผัวเขานั่นนี่ พอเปิดเพลงหน้าฮ้าน ไปขอเพลงจับมือหมอลำ ขอแต่อันมักผัวเขา กูละสูน
ผู้ดีไง
เออ หมู่ผู้ดี ผู้ดีไง
เอานั่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ถ่ายคลิปจ่ม
จ่ม ตอนแรกว่าสิเฮ็ดคลิปเรียว ก็เลยกลายเป็นคลิปจ่ม
ว่าสิเฮ็ดคลิปเรียว ว่าสิเฮ็ดคลิปเรียว อันนำเพื่อนสาวว่า อัน ชี้แจงแถลงไขว่าอีนี่เป็นเพื่อนสาวข่อยเด้อ บ่แม่นผัวข่อยเด้อ มันผัวใหม่แต่อย่างใดค่ะ ผัวใหม่ยังบ่มีตอนนี้ ยัง
เปิดรับสมัคร
ยังคัดอยู่ค่ะ ยังคัดอยู่
ไอ้ข่อยส่งให้นางมื้อละ 100 คนพุ้นล่ะ
<laughs>
ว่าท่านใดอันข่อยมักข่อยก็ส่งโลด ผู้ใดอันกล้ามใหญ่สักลายหลายๆ กล้ามใหญ่กล้าม
อันนี้เรื่องจริงนะนี่ มันส่งให้ข่อยดีเลย
ข่อยส่งให้มันมื้อละ 10 คนได้
โสดพร้อมได้แม่นบ่ เออ โสดลูกติดจังซี่นะ
โสดลูกติด พ่อเลี้ยงเดี่ยว แฮงมัก ข่อยได้มัก ข่อยได้ส่งให้นางพิจารณา เว้าแล้วก็เบิ่งอีกก่อน บ๊ายบายค่ะ
พักก่อนค่ะ อีฉันทำงานค่ะ เลี้ยงลูกค่ะ ว่ากันไป โอเค บ๊ายบายพี่น้องค่ะ ขับรถกันเด้อ